ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำ โดยช่างผู้ชำนาญงานประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดีมีปัญหา เชิญมาที่นี่ครับ ครับ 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 ไม่นั่งมันทำไม ขอที่หน้าหน่อย หน้าสภาพดีไหม หน้านี่หน้าเดียวหน้าขวาเลย
กระโดดดูพ่อ
ครับครับครับ
ฉันเด้งดึงเนี่ย
นี่ก็ดี นี่ก็ดี อะไรลูก
ฉันเด้งดึงเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้เพราะทำงานอยู่ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เด้งดึงเลย
ไม่ได้ไม่ได้ลูกเพราะทำงาน
ตรงนี้
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ตรงนี้ทำงาน
พ่อเอารถหนี
หนีได้ไงไม่ได้ครับไม่ได้ห้ามเข้า
แล้วหนู ทำลงกิ้งอ่ะ
อะไรอ่ะ
กิ่งไปเลย
เทน้ำมันดูครับน้ำมันเป็นยังไงบ้าง โอ้ยมันเหลืองครับเหลือง หน่อยเลย น้ำมันหมดอายุเลย
พอแล้วเนี่ยมันจะหก ตัวนี้มันติด ตัวนี้ไม่
น้ำมันคอมเทมานะครับ อันนี้ถือว่าแดงนะครับไม่เหลืองนะนี่แดงครับแดงเลย แดงเลยครับแดง แต่หน้าคาถอดมาก็ดูดีครับดีหน้าคายังดีอยู่ยังสดใสอยู่ สวยอยู่ ครับ เช็ดดิ ล้างที่บ้าน แต่มันคอมถอดมาแดงครับนี่ไม่เหลืองครับแดงตอนแรกรู้จะเหลือง แดงนะครับแดงเลย แดงครับน้ำมันแดง อันนี้มีปัญหาแอร์เย็นไม่ดีครับคันนี้ครับ เดี๋ยวคอมไปล้างถอดมาล้างถอดมาดู โอเค